ฮิคารุให้ดอกไม้เหรอ น่ารักจัง กำลังหอมมากคุณผู้ชม เอ๊ะ สวัสดีครับ คุณผู้ชมโอไฮโอโกไซมัสสบายดีไหม hirosano จากประเทศญี่ปุ่นครับผมสบายมากเลยครับ วันนี้ผมจะพาไปสวนของผมนะครับเพราะว่านะครับดูอุปกรณ์อันนี้ก่อนครับคุณผู้ชม รู้ไหมผมจะกำลังจะทำอะไร ใช่ครับผมจะเก็บครับ เก็บ จากต้องอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมก็ใบไม้เปลี่ยนสีมาแล้วก็ เรื่องฤดูที่เก็บอันนี้นะครับโอเค เดี๋ยวพาไป ต้นนี้แหละครับน่าสนใจ อ๋อฝั่งนี้ก็เคียวเต็มแล้ว อันนี้คำทำโซบะเนาะ โซบะครับดอกไม้โซบะมาแล้วนี่ดอกโซบะเนี่ย เดี๋ยวขอดู โอ้ยดอกโซบะนะครับ เอ่อประมาณเจ็ดสิบห้าวันนะเพิกแล้วก็ได้แล้วครับค่อนข้างเร็วแล้วครับสวยมากเคียวเลยครับโซบะครับคนญี่ปุ่นชอบกินโซบะ เดี๋ยวแวะฝั่งนี้ก่อน มะเขือเทศที่บ้านผมนะครับ ได้กินทุกวัน สิบถึง ประมาณสิบห้านะครับ วันนี้ได้ไหม เออยังได้อยู่นะครับ <laughs> นกกินบ้าน ผมแค่ปลูกแค่สองต้นเองนะ แต่ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยได้กินทุกวันเลย นะครับผมว่าถ้าปลูกมะเขือเทศแบบ แบบนี้กลมๆนะถ้าคุณดินดีน่าปลูกครับ <laughs> ไม่ต้องซื้อเลย <laughs> ปลูกแค่สองต้นเอง และก็อีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่งเปิดก็คืออันนี้ครับ แตงกวา อันนี้แหละครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบๆนะเห็นไหมสีขาวๆถ้าปุ๋ยติดที่รากนะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสเสียรากจะไหม้ครับแล้วก็ทำให้ที่ระวังไว้แบบนี้เพราะว่า มันจะมองไม่เห็นเนาะ สวงสวนผมเคี้ยวหมดเลย <laughs> มันไม่ค่อยสะอาด ไม่มีเวลาที่ตัดหญ้าขนาดนั้น ก็มันจะเหยียบ ก็เลยห้ามเหยียบตอนนี้นะอะไรเงี้ยครับ สำหรับผมด้วย ฮิการุด้วยครับวิ่งไปวิ่งมา <laughs> นะครับ ก็ปลูกไอ้ แตงกวานะครับโอเคไปฝั่งนี้ดีกว่า ครับ โอ้ ไม่เป็นไรนี่ คุณผู้ชมครับที่ผมบอกนะครับ ต้นไม้น่าสนใจอยู่ต้นไหนอยู่ตอนนี้แหละครับคุณผู้ชมจำได้ไหมครั้งที่แล้วว่าในรายการนะเราแนะนำว่าแขวนเสื้อตัวนี้แล้วก็มาเลน ไม่มากินลูกนี้แหละครับอันนี้คืออะไร นี่แหละครับผม อันนี้คืออะไรครับคุณผู้ชม รู้จักไหม ใช่ครับ หอยเม่นครับ ไม่ใช่ครับ เกาลัดมาแล้ว ฮิโรโอมากาเสะวัตถุดิบมาจากสวนตัวเองครับวันนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ เรารีบเก็บกันดีกว่าครับ แต่จริงๆอันเนี้ยเก็บได้น่าจะทุกอาทิตย์เลยนะ เห็นไหม ลูกเยอะมากเลย อุ้ย ว้าว ตกที่นี่เอง อารมณ์เหมือนกับเชิญครับคุณฮิโร่ <laughs> ยินดีต้อนรับครับ ประมาณนี้ครับ โอเคคุณผู้ชมนะแนะนำวิธีการเก็บนิดนึงนะจริงๆแล้วว่านะ มัน เจ็บอะนะครับก็เลย ดีที่สุดก็คือ ใส่รองเท้าแบบนี้นะ นะแล้วก็เวลาเจอลูกแบบนี้นะอย่าใช้มือนะเจ็บนะ พยายามเปิดไม่ได้ใช่ไหมก็ใช้เท้าเหยียบ อย่าเหยียบแบบนี้หมดเลยนะ จะถ่ายเท้าเหยียบเปิดแบบนี้ อันนี้คนญี่ปุ่นจะชอบทำแบบนี้ เพราะว่าไม่เจ็บโอ้มาแล้ว โอ้โห ได้แล้วครับผม ไม่เห็นคุณจิซันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูได้ทุกวันครับ เป็นยังไงนะครับ ลูกใหญ่มากครับ น่าสนใจ ตรงคุยอยู่ตรงนี้ โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ ดูลูกสิครับ ใหญ่มากแล้วก็สำคัญไม่มีแมลง เข้ามากินเนาะเฮ้ย โอ้ย ฮู้แล้วก็สำคัญที่เก็บก็ทิ้งทิ้งไกลๆหน่อยเดี๋ยวเราจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไมมาแล้วอะไรเนี้ยครับ เก็บไว้ใต้ตรงนี้ครับ คุณอยู่ตรงนี้ โหมีอีกเยอะแยะเลย เรื่อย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  ขอบคุณเสื้อนะ นะคุณ ดูแลให้ จากนกกิง รูมู มาแล้ว เม็ดเดียวเห็นไหมมีน้องแบบเนี้ยนะคุณผู้ชม อันเนี้ย เขาชอบเข้ามากิน นะครับอันนี้ก็เราเช็คดูว่ามีรูไหมถ้ามีรูก็แมลงเข้าไปแล้วแต่จริงๆเข้าไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะแล้วอันนี้เก็บแล้วก็เราก็ใช้แช่ในน้ำครับ เพื่อให้แมลงแมลงตายได้แล้วก็เพื่อง่ายขึ้น แมลงก็ชอบกินอ่ะใช่อ่ะนะอร่อยอ่ะ ผมเข้าใจนะคนเราก็รีบกินใช่ไหมที่อร่อยอ่ะ <laughs> นะอันนี้ผมเก็บก่อน เย้ผมชนะแมลง ต้นดูเลยเนาะต้นใหม่เนาะ จริงๆต้นนี้ต้นเก่านะครับแต่ก็ยังมีลูกได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะแต่ก็ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับก็เลย บางทีลูกที่แบบเล็กๆก็มีนะครับนะต้องดูแลครับ เหมือนลูกครับ ดูแลมากไปก็ไม่ดีครับแต่ก็ดูแลนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปล่อยธรรมชาติอย่างเดียวไม่ได้ <laughs> นั่นแหละครับ ผมได้เรียนรู้จากธรรมชาติ ใหญ่มากเลย อย่างนี้เลยนะ ผมว่านะ ที่ข้างบนน่ะตรงนั้นน่ะลูกใหญ่มากเลยอะให้คุณดูอันนี้น่าสนใจมากตรงนั้นน่ะเห็นไหมคุณผู้ชมอันตรายครับร้อนด้วยแหละวันนี้ เดี๋ยวผมเพิ่งนึกถึงว่าครั้งที่แล้วที่ผมเคยแนะนำอ่ะอุปกรณ์จัดสวนของพ่อล่ะจำได้ไหมคุณผู้ชม ที่แบบกรรไกรยาวๆอ่ะ อันนั้นอ่ะยืมจากพ่อดีกว่า ขอบคุณพ่อครับ <laughs> ยืมมาแล้วครับอันนี้น่าจะง่ายมากเลยนะครับ จะใช้อันจำได้ไหมอันเนี้ย ที่ ตัดแล้วก็มีที่จับด้วยนะไม่ให้ตกด้วย อันเนี้ย โหใช้อย่างนี้นี่เอง โห <laughs> โอเคใช้อันนี้ตัดดีกว่าน่าจะง่ายกว่า ลองดู ไม่ได้ผมตกนะกล้องตกครับคุณผู้ชมใจเย็นใจเย็น โอเค โอ้ ได้หลายลูกเลย โอ้โห เก็บไว้ก่อนนะ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บอีเจ็บ ใช่ตรงนี้แหละ โอ้ย อายา ค่ะ ท่อคุณผู้ชมเจ็บไหม เจ็บไหม เอ๊ะตัว เหยียบดีกว่า โอ้ โหนี่ใหญ่มาก โอ้ ใหญ่ดีครับ โอเคก็ ช่วงนี้ได้เก็บประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวผมทำฮิโรโอมากาเสะนะครับ ผมจะทำกับคุริยังไงนะครับ คุริก็คืออันนี้แหละ คุริโอ้ยได้เก็บเยอะเลย เฮ้ยนี่ก็มาแล้วเหรอ โอเคอ๋อ ใส่หมวกมาช่วยใช่ไหมฮิการุ見てฮิการุ痛いあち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 すごいでしょヒカルこれこれจับได้ほらฮิการุยังยังยังกินไม่ได้ฮิการุใส่หมวกมาเตรียมตัวกันหน่อยนี่ขอบคุณนะแต่ช้าไปหน่อยวันนี้มันเจ็บอะไรเลยฮิการุすごいでしょヒカル栗เจ็บนะเจ็บนะ痛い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 อีคัตโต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 กำลังให้น้ำเนาะอีได้แล้วครับจากสวนผมนะครับ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมาแล้วครับ ข้าวลักเดี๋ยวฮิโร่โอมากาเสะนะครับคอยดูครับいやすごいดูดิ ฮิการุ
คลิคลิ
そう栗ฮิการุบอกว่าอันนี้เกาลัก คุริภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคุริครับ เรียนภาษา พร้อมกับ คุณฮิการุละกันนะครับ ใช่ไหมครับคุณฮิการุ น่าจะคุณผู้ชมกับฮิการุเนี่ย ถ้าพูดถึงภาษาญี่ปุ่นนะอาจจะเลเวลเดียวกันใช่ไหมประมาณนี้แหละเลยจะส่งภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ ฮิการุรองเท้าใหญ่ไปป่ะ เนี่ย โอ้ขี้ยคนเลย ฮิการุไซของคุณแม่ครับ โอ้เด็กก็ เด็กค่อยこれやろうかก็วันนี้ครับอุตส่าห์เก็บมา ใหญ่ขนาดนี้แล้วว่าผมจะทำเผาก่อนนะฮะนะคุณคุณคุณคุยกับ มันเผาใช่ไหม แต่ญี่ปุ่นนะชอบเผาเกาลัดด้วยนะครับ สวัสดีครับโอ้ยเต้ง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหวันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดีโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ใช่วันนี้แหละทุกวัน <laughs> เหมือนภูเขาไฟฟูจินะครับฮิการุก็สดใสทุกวันครับ เวลาเผาเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าวางไว้เลยนะ มันจะบางทีแบบระเบิดพึ่งนะครับอันตรายมากครับก็เลย ขีดเส้นแบบนี้ ให้มันอากาศเข้าออกได้นะเนี่ยแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอครับ นะครับแล้วก็วางไว้ข้างบน แล้วก็สำคัญไฟอ่ะต้องเบาอะครับถ้าแรงไปก็นะไหม้ครับ สักกี่อันดี คนทากล้องก็กิน เอ่อพิธีกรรุ่นที่สองก็กินเยอะใช่ไหมแล้วก็ คือแม่ผมก็ดูแลฮิการุอยู่ก็น่าจะใช้พลังก็กินเยอะเหมือนกัน อันนี้สำหรับคุณผู้ชมนะครับ คือกำลัง เนี่ยเข้าหน้าหนาวเนี่ยเห็นหิมะไหมครับข้างบนนะ วันที่หนาวอ่ะหิมะก็จะขึ้น หมายความว่าภูเขาไฟฟูจินะยอดเขาอ่ะแถวนั้นนะสีขาวขึ้นแต่เมื่อไรอุ่นแบบเนี้ยวันนี้อากาศดีครับประมาณน่าจะยี่สิบองศามั้ง ก็จะละลายแบบเนี้ยครับหายไปแล้ว แล้วพรุ่งนี้เช้าถ้าสมมุติว่าหนาวนะก็จะเห็นหิมะข้างบน นี่แหละฮะเราก็นะ ใช้ชีวิตกับภูเขาไฟฟูจิเนี่ยตื่นเช้าแล้วก็ เปิดผ้าม่านใช่ไหมแล้วก็ต้นดูอะครับโอ้ยวันนี้หิมะเยอะจังนี่คือว่าหนาวนะ ประมาณนี้แหละครับ ก็ดีอะครับรู้สึก ใช้ชีวิต ที่สี่ฤดูอยู่ <laughs> รู้สึกอย่างนั้น พี่ก็เลยน่าจะใส่เลือดคนไทยเยอะหน่อยนะผมว่า เพราะว่ามัน ยิ้มคนเดียวตลอดเลยครับ <laughs> ถ้าคนที่มีลูกอะคุณลูกคุณก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ยิ้มยิ้มคำคำตลอดไหมครับผมอยากรู้อะครับ เด็กญี่ปุ่นผมเห็นแล้วไม่ค่อยเวลาทักทายที่ไม่รู้จักกันนะไม่ค่อยไม่ค่อยยิ้มนะไม่ค่อยยิ้มฮะเขาก็หน้าหน้าตาแบบ แต่ก็ มันใจเย็นอะอารมณ์เหมือนใจเย็นอะไม่ได้ยิ้มแล้วก็ดูเหมือนสงสัยแต่ก็ แต่ก็เห็นกับตาได้ สายตาสายตามอนแต่ก็เหมือนกับไม่มอนอะไรเนี้ย นิสัยอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่เหมือนกันฮิคารุก็จะ <laughs> เห็นเด็กเห็นเห็นผู้ใหญ่ก็จะ ยิ้มเลยเข้าไปเลย <laughs> ยิ้มแล้วก็เข้าไปเลยครับถ้าเห็นผู้ใหญ่ที่แบบ ผู้หญิงสวยๆก็เขาก็อายอะครับ ไม่ค่อยเข้าครับอายแต่ก็เอฟมอนครับ เหมือนใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรารอสักพักนิดนึงครับสักยี่สิบนาทีแต่ต้องต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยน position นะครับเรื่อยๆอุ้ย เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวไหม้ครับไม่ให้ไหม้ นะครับ สักครู่ครับ โอ้ยกำลังสุกแล้ว หอมมาก โอ้โห すごいいい匂いพอดีคนที่จะกิน อันนี้นะ โอ้ยคุริหอมมากเลยนะคุณผู้ชมผมจะจะให้ข่าวดีๆให้คุณผู้ชมรู้นะก็คือ เดือนสิบเอ็ดนี่แหละครับวันที่เจ็ดถึงเดือนเออวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดนี่นะอุ้ยเร็วมากเลยนะครับก็จะมี โอ้ โห โห ทดใช้หมดเลยครับ กำลังหอมมากคุณผู้ชม เอ๊ะ ใช่ครับอย่างที่ ลุกลุกลุก อย่างที่คุณที่เราบอกนะครับ ก็คือ พอดีมี อยากให้คุณผู้ชมตกใจ ก็คือมีข่าวดีนะครับตอนนี้นะครับกำลังจะมีงานอีเวนต์เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะชื่อว่า Japan Calling นะครับคนญี่ปุ่นกำลังเรียกอยู่อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ すごいジャパンก็จะออกบูธที่ Japan Calling ที่ห้าง Gateway เอกมัยช่างเอ็มนะครับวันที่เจ็ดถึงแปดเดือนสิบเอ็ดนี้แหละเร็วๆนี้นี่อุ้ยมาแล้วนี่คุณก็ถ้าว่างๆนะช่วยมางานอีเวนต์นี้แล้วกันเนาะเกี่ยวกับเที่ยวญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่แค่บูธเรานะเกี่ยวกับจังหวัดต่างๆนะของประเทศญี่ปุ่นนะมาออกบูธแล้วก็มีให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ ถ้าคุณมาบูธของすごいジャパンนี่แหละคุณก็เจอได้เจอกับตัวสั้นนะ <laughs> นะครับแล้วก็ผมอ่ะตอนนี้บินไม่ได้หรอกแต่ก็คนที่ซื้อเสื้อกับเรามีดีไซน์ใหม่ก็คือเสื้อแล้วก็มีมาสก์นะ มาสก์ครับถ้าคนไหนซื้อเป็นเซตนะก็จะมีโอกาสที่คุยกับผม โดยใช้ออนไลน์นะครับ fan meeting นะครับยังไงฝากด้วยนะเรื่องรายละเอียดนะครับ ช่วยเช็คในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของすごいジャパンนะฝากด้วยนะ Japan Calling เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมจังหวะดีขนาดนี้ เขาบอกว่าที่เรากินได้แล้วประมาณนั้นนะฝากด้วยนะ Japan Calling ที่ R Gateway เอกมัยช้างเอ็มวันที่เจ็ดถึงแปดเดือนสิบเอ็ดนะกินนะกินดีกว่า ตกใจ โอเคกินเลยนะครับ ดอกไม้ให้แม่เหรอน่ารักจัง น่ารักจังก็ทำได้เลย ありがとうให้パパเหรอ ขอบคุณมากครับอันนี้คือ ดอกไม้ของสวนสวนของแม่ ไอโอเคありがとうมาเลยครับอันนี้กระเด้งออกมา โอ้ โอ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ย เห็นไหมครับควันออกมาควันออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้ช้อนกินแบบนี้แหละครับเหมือนกินพุดดิ้งอ่ะ โอ้ นึกถึงเยาวราช สมัยวัยรุ่น โอ้คุณอยากกินใช่ไหม คุณก็คิดถึงเยาวราชใช่ไหม โอ้โห ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้คุณกิน อร่อย โอ้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อร่อยมาก รสชาติเนี่ยเหมือนกับใกล้ๆมันเผา นะมันเผาแต่ว่าหอมกว่า นะครับแต่หวานน้อยกว่ามันเผา ประมาณนั้นนะฮะอันนี้หอมกว่านะใช่ไหม หอมเลยล่ะ อืม หอมอ่ะ อืม อร่อย แต่ต้องระวังนะคุณผู้ชมถ้ากินเยอะก็จะคอแห้งครับ คอแห้งก็ที่เราก็กินอันนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่เบียร์นะ รสชาติเหมือนเบียร์แต่แอลกอฮอล์ศูนย์เซโร่ ให้จองฮิการุนะให้ โอชิโย超美味しいよอร่อยมากๆ โหคิดถึงเยาวราชเนาะ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะผมว่าใบไม้เปลี่ยนสีแล้วผมก็ จัดสวนญี่ปุ่นอันเนี้ย ยังไม่ได้ให้ดูนะดูสิครับนิดหน่อยให้ดูสิ สวยขึ้นไหมครับเมื่อก่อนจำได้ไหม ที่นี่ เนี่ยจากญี่ปุ่นก็ได้เสร็จระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับขั้นหน้าต่อไปเนี้ยผมจะแนะนำให้ว่า ผมจัดสวนญี่ปุ่นยังไงนะมีวิธีแบบไหน นะครับเดี๋ยวฝากดูต่อไปนะครับวันนี้นะครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอแล้วขอแล้วすごいหอม โอ้โห หอมมากเลยอ่ะ อ่า แล้วก็ อันเนี้ย เมื่อกี้ฮิคารุ กินแล้วดูไปไปเลยใช่ไหมอันนั้นคือ กินแล้วไปเลยคืออันนั้น ไม่ค่อยชอบ <laughs> ไม่อร่อยสำหรับเขาไม่อร่อยเพราะว่า ช่วงนี้เขาชอบกินแบบเนื้อ ซอสเซจใช่ไหมแล้วก็ meatball meatball นะลูกชิ้นเนื้ออะไรเนี้ย แล้วก็กินสเต็ก กินหมูย่างอะไรเนี้ย โอ้โห แล้วก็คนนี้ชอบกินชีส เมื่อไรจืดแล้วก็เข้าไปเข้าในปากก่อน อย่างนี้แหละ เด็กๆดีเนาะ ตอนดี <laughs> ตกลงกับอารมณ์กินแล้ว จากปั่นจักรยานออกไปเลย <laughs> ดีครับคนชอบชอบ <laughs> โอ้ยได้แล้ว อันนี้ก็